ถ้าจะรูดเอามือพังแน่ รูดที่ถูกก็ต้องย้อนเกล็ด ย้อนเกล็ดกระชาก อืม ทำจะอม น้ำพริก <laughs> กินข้าวกับน้ำพริกที่จะ ถึงได้สัดได้สวย น้ำพริกทานได้ทุกวันนะก็ทำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ทำใส่ตู้เย็นไว้เป็นโหลๆเลยค่ะ ไม่ตำทุกวันนะคะ ไม่ตำทุกวันนะคะ เอาทำใส่ตู้เย็นไว้นะคะ กำสุดท้ายกำนี้ของแถม กำไม่แบ นี่คือของแถม ของคุณยาย คุณยายแถมให้ คุณยาย คุณยายสร้างเวรกรรมให้หนูนะหนูต้องมานั่งเด็ด หนูต้องการสองกำคุณยายก็แถมมาให้ ถ้าเรารูดที่ถูกก็คือรูดย้อนนะคะ ถ้ามันจะได้หมดอันนี้รูดย้อนมัน เนี่ยรูดย้อนอย่างเงี้ยค่ะ รูดที่ถูกคือรูดย้อนแต่อันนี้ไม่รูดย้อนนะเด็ดมันเลยค่ะ เด็ดมันเลยค่ะ เด็ดปีกมันเลย อยาก ตำนะ อยากมาทำร้ายเราเด็ดมันซะเลย เด็ดปีก จะได้บินไม่ได้ <laughs> จะได้บินบอดีบอบินได้ ไหนที่มันไม่ดีมันมีไม่ดีด้วยนะคะ ไม่ดีเราก็แต่เราก็ไม่ได้เอาหมด เราก็รูดพอประมาณ เนี่ยรูดที่ถูกก็คือรูดย้อนย้อนเกล็ดย้อนสอนค่ะ มันก็จะโอเค อันนี้เจ้านี้ไม่รูดนะคะเด็ก ตัดปัญหาไปเลย <laughs> แก้ปัญหาแก้ยังไง ช่วยกันแก้แก้สองคน <laughs> แก้กันสองคน ช่วยกันแก้หันหน้าเข้าหากัน แก้ปัญหาตัดปัญหาก็คือนี่ไงคะตัดปุ๊บเลย ตัดมันไปเลยทิ้งไปเลยอันไหนไม่ดี คือการตัดปัญหา ที่รักจ๋า ทำไมร้างลาฉันไปเร็วนัก ดวงใจดวงนี้ยังมีความรัก เที่ยวไปรัก พอได้เห็นหน้า วางท่าลืมเขาเสียแล้ว ดังมีดกรีดห้องใจย้ำแนวแม้มันจะแผ่ว ก็ตาย ก็ใครทานทน ทรมานที่โชคร้าย โอ้ไม่นึกว่าคุณทำได้ บาดทะยักใจใกล้ตายแล้วคุณ เขาสวยกว่าเราเขาสาวกว่าเรา เขาแพรวเขาพลิ้ง เพียงได้ฟังใจมันก็ยิ่ง ยิ่งจะอ่อนระเวง เรารักกันก่อนดังเขาสอนทำไมยำเกรง เดี๋ยวบ่ายนี้นะคะ ถ้าได้ไลฟ์อีกจะทาน ชะอม ชุบไข่นะคะ จริงๆอยากทานทำแกงส้มนะคะแต่ว่าเมื่อวาน ลืมลืมเอาผักมา ทำน้ำแกงมัสมั่นไว้ เขาสวยกว่าเราเขาสาวกว่าเราเขาพราวเขาพริ้ง เพียงได้ฟังใจมันก็ยิ่ง ก็ยิ่งจะอ่อนระเวง เรารักกันก่อนอย่ามาสอนทำไมยำเกรง อยู่ดีๆจะมาข่มเหงหรือเป็นนักเลงประจำหัวใจ